หนูเป็นคนเองหนูก็พอ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเล่นน้ำบักม่วงเต็มพุ่น สิอันไปเก็บเห็ดก็เด้อพี่น้อง
วันนี้ พวกเราจะมาเก็บเห็ดเยอะๆ
โอ้พวกเราจะมาเก็บเห็ดเยอะๆอ้าวนินทาไปเก็บเห็ดเลยจ้า
ทำเองทำเอง
เอาดิเดินไปเลยจ้ะเดินไปเลยจ้ะ เดินไปเลย
ตรงนี้มีเห็ดนะ
พี่บอกว่าอยู่เห็ดพี่กำลังเก็บอยู่
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกเล็ก
พี่กำลังเก็บเห็ด
มาตรงนู้น ตรงนี้มันจะมีเห็ดเยอะ
ดี อันนี้กำลังเกิด
โอ้ยผักกระโดดงามงาม
แม่ฝั่งนี้
เก็บผักกระโดดก่อน
กูเจอเห็ดแล้ว
ใส่ละ
นี่
เก็บผักกระโดดพี่น้อง ใส่ละเห็ด อ้าวเห็ดยังคือเถ่าแท้ เป็นเห็ดที่บ่ละลูก
ใช่
เห็ดยัง เก็บเอาแบบลูกรีบจ้าเก็บเอาเร็วๆ เอาเด็กกระแม่นบ่ เอาพี่น้อง เก็บจังไดล่ะบาทเดียว
นี่ดอกนี่ก็เฮ็ดเด้อดอกนี่นะ
โอ้โห โอ้
แม่ถือนะคะ
โอ้ยเถ่าว่าสัน
ป้าพรเก็บตอนเช้า เก็บ
บ่ถือไปว่าง นี่มาเก็บตัวดีนั่น เอาเถ่าซะล่ะ
ครับ
นี่แม่คือเถ่าแท้
อ้าวก็มันเจอตัวเถ่า
เอ้
มีแต่ตัวเถ่านะ
ย เถ่าแท้
เอาใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุง
ใส่ถุงไปใส่ถุงคุณ
มาเลย
โอ้
โอ้ยเบาๆเบาๆโอ้ยมุน
ยถุงค่อยๆเด้ เก็บเอาไปดันเก็บเอาไป
ผมไม่เจอ
เก็บไป
อุ้ย
ใส่ละ
เก็บมา
เอา ป่าดีดี
ใส่ถุง ใส่ถุงก่อน
มันจะไปเอาอีกมันเห็นอีกแล้วเด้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 
เอาไปใส่ถุง
เอามันเข้าไประบาดดิ ป้ามันสิตกน้ำละคนเก็บบาดนี้โอ้คือเก่งแท้คนเก็บเห็ดพุ่นน่ะ
ก็ต้องจับทีละดอกไม่ใช่เหรอ เอามันมีสองดอกไม่ใช่เหรอ
เอา
ทางอยากหาย
อ้าว
ตัวหนึ่ง
สองสามดีเด้สองดอกดีเด้
มาโอเคมีอีกไหมหาดูอีกสิ
ไปหาดู
ดูไหมถ้าหมดแล้วก็ไปเลย
หมดแล้วก็ไปเลยจ้ะ
หมดแล้วก็ไปเลยจ้า ไปหาที่อื่นอีกเผื่อเจอ
คุณเด็ก เด้ โอ้ ไว้เอาท่าเก็บเลยเนาะท่าเก็บบ่มีเลยเนาะ
ดึงแล้วเลยได้เดี๋ยว
เบิดแล้วบ่บานนี่
ได้กี่ดอก
ดอกลอยๆน้ำบ่นั่นบ่มีบ่
สาธุ
อู้พูนพูนพูน
ไว้นั่นแหละ
อยากได้ดอกแล้วเด้
ไป
พูดอยู่ข้างหน้าพูน
กลับแล้ว กลับได้แล้วแม่
จังได๋เฮาสิเอาได้ สิเอาบ่ได้ดอกเนาะได้เลิกโพด
ไปหาเห็ดไป
โอ้ยเฒ่าบ่ล่ะ กินแกงเห็ดเฒ่า
หาเห็ด
ไปใส่ เออ โอ้ยเห็ด เห็ดเห็ดเห็ด กล้องสะเทือนบัดนี้ เก็บผักกระโดนยอดเดียวพุ่น สิมาเก็บอีกอยู่ แล้วไว้ เฮ็ดอยู่แบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ด คนหาเห็ด
ถ้าไม่มีก็เดินค่ะเดิน มันรกเฉยๆได้ ถ้ามันเกิดมันเกิดได้
แห้งแล้งคักเนาะเบิ่งต้นกล้วยดูล่ะ แห้งแล้งคักนี่ ต้นกล้วยเนี่ยแม่เหี่ยวแห้งดูล่ะ แล้วหน่อไม้
หิวน้ำก็น้ำอยู่จักรยาน
อยู่ล้อมไปนู่นไป
น้ำอยู่จักรยาน
ไปไป
เอาน้ำ
น้ำอยู่เถียงนาก็
ไป
ไป
ก็ดีนะทุกคน
เถียงนาก็มี
แต่
มาหาเห็ดมาหาบักม่วงอยู่หน้า
เพิ่งกลับบ้าน นั่นเราหาเห็ดกับนั้นแล้วก็กินน้ำด้วย
ใช่
พี่น้อง
หน้าแห้งแล้งคักนี่
พี่น้องดูตาภาพมีขี้บัวด้วยเด้อ
โอ้บักม่วง
มีขี้บัวด้วยนะพี่น้อง
เออ ไหนขี้วัว
นี่ไง
ขี้วัวเอาไปทำอะไรได้
ก็ไปปลูกผักได้
อ๋อไปใส่ผัก แล้วใบมีบ่ล่ะน่ะ
แต่อันที่มันเป็นแบบนี้มันก็จะแข็งแข็ง
บรรยากาศทุ่งนา ให้เบิ่งบักม่วงพี่น้องบักม่วงแรก
มันกลายเป็นดิน
นี่ป้าจังซี่ล่ะเห็ดออกมาเก็บจังซี่ล่ะคันเห็นก็เห็นบ่เห็นแล้วก็ แล้วไปนะจ๊ะเนาะ
พาหนูไปกินน้ำหน่อยค่ะมาอันนี้พวกเราก็ ครับ
นี่
แม่พาหนูไปกินน้ำแล้วก็ไปเก็บเห็ดกันนะ
เดี๋ยวให้เบิ่งบักม่วงมะม่วงแรดหรือเปล่า
ไปกินน้ำกันนะ หนูไปกินน้ำกันนะแม่ ไปกินน้ำกันนะแม่ กินน้ำก่อนนะคะ
ม่วงแรดหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวเอสิเอาม่วงอยู่ ประมาณ 3-4 หน่วย นี่เอเอาทิ้งไปดิ ต้นนี่ต้น เดี๋ยวจะได้ผ้าเมื่อเลยพี่น้อง เอาว่าสิเก็บผักกระโดนอีกลืมอีกล่ะ ผักกระโดนธรรมศาสตร์ ผัก กระโดนบ้านเฮานี่ธรรมศาสตร์ ขึ้นตามธรรมศาสตร์นี่ คลิปนี้ก็ ซ่อมนี่ละพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมแล้วจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บักอิ่วกินได้ได้ดิพี่น้อง ต้น เกลือบักม่วงเดี๋ยวเซลบักม่วงด้วยดิ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบาย